ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู Civic สามประตูนะครับ ส่งงาน Civic สามประตู เก็บโล่ง ทำสีรอบคัน เบิกอะไหล่เกือบทั้งคันนะครับคันนี้ นี่เลย คันนี้มาจากลาดราชบุรีนะครับ ก็มีเริ่มจากห้องเครื่องกันก่อนแล้วกัน มีเก็บโล่งนะครับทำสายไฟเข้าแก้มหลบแอร์หม้อน้ำใต้คาน นี่ครับ แล้วก็ทำการชุบอะไหล่ทั้งหมดใหม่นะครับ ชุบซิงค์ใหม่หมด คันนี้เจ้าของอยากได้ผิวเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่อยากพ่นสีก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้ ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนของ ไอ ดี ก็เป็นพ่นดำยิงทรายนะครับ ฝาแดงยิงทราย คันนี้เป็น เค ยี่สิบ ดี ซี ไฟว์ นะครับ ฝาแดงท้าย อาร์ เลยนะครับ หกเกียร์ นี่ครับ ห้องเครื่องก็อุดเรียบนะครับ เงาเงาเลย ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟมุมเปลี่ยนใหม่หมด เป็นดำมุม ไฟมุมส้มขาว สเปคเมกานะครับ น็อตกันชนก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสแตนเลสแต่ง กรชุบใหม่หมดครับ นี่ก็มีของแต่งรอบเครื่องก็เป็นของ เค ทู นะครับ ลูกรอก รางหัวฉีด คอเติมน้ำ เป็น fitting เต็มระบบนะครับ fitting fitting คอน้ำ นี่ครับ กรองอากาศก็เป็นสแตนเลส นี่ครับ ปั๊มคลัตช์เป็น เอส สองพัน นะครับ อันนี้ก็ทำสีรอบคันด้วย แล้วก็เบิกพวกคิ้ว คิ้วต่างๆนะครับ คิ้วรอบนอกทั้งหมดนะครับ ฝาปิดเสาอากาศของใหม่ ยางหลังคาก็เบิกใหม่ นี่ครับ ยางคิ้วเกือบทั้งคันครับ เบิกรอบนอกเบิกหมดครับ เบิกทุกชิ้น ทำสีรอบคันนะครับ เป็นสีเดิมของเขาตอนเขามา ก็เป็นสีเขียว ภายในนะครับ ภายในก็เจ้าของอยากได้แบบเปลือยเบาะหลังนะครับ ก็เลยให้ผมทำการพ่นสีตัวรถเข้าไปนะครับ แล้วก็อุดเรียบ อุดรูทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ได้ใช้อุดหมดเลย แล้วก็เพิ่มเติมเป็นฝาคาร์บอนนะครับ ฝาครอบปั๊มติ๊กที่เป็นคาร์บอนเคฟลา นี่ครับ แบตเราก็ทำการใส่กล่องไว้ แข็งแรงครับ อันนี้ยังไม่ได้รัดฝานะครับ แต่ว่าตัวกล่องแข็งแรงมาก ไม่มีหลุดไปไหนแน่นอน นี่ครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่เป็นขาวแดง อันนี้โห ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ เจ้าของซื้อมาแล้วก็มาทำเลย นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจอยากจะทำอะไรก็ลอง inbox เข้ามาถามได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีคิวว่างๆอยู่ เผื่อใครสนใจก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อู่เล็กๆครับ แดงการาจ อยู่โชคชัยสี่ ขอบคุณครับ